ฝนจะตก ฟ้าจะร้อง ประชาชนไม่เคยทิ้งผม
คุณผู้ชมคะเรียมพามาดู FC รอต่อแถวเพื่อที่จะถ่ายรูปกับคุณพิธานะคะ อันนี้หางแถวนะคะ เรียมเดินจากหางแถว ไปจนถึง จุดเวทีกลางนะคะ คือเรียมจะกลับแล้วนะคะ แต่ว่าทำไม ต่อแถวทำอะไร นึกว่าแบบว่าแถวจะอยู่แบบนู้นอยู่บน ลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ แถวล้นลงไปลานจอดรถค่ะคุณผู้ชม นี่ ด้อมส้ม โอ้โทษทีค่ะ ค่ะ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่ เรียมเดินประมาณ1นาทีแล้วค่ะ โอเค 1 นาที
ตอนนี้นะคะน้องๆ
แถวยังไม่จบนะคะ
จัดแถวจัดระเบียบแถวอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากถ่ายรูปพี่ดิมเดียวๆก่อน มีเจ้าหน้าที่เอากล้องไปถ่ายให้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากถ่ายคู่ต่อแถวนะคะ
นี่
ใกล้ถึงคิวเปิดแอปพลิเคชันกล้องรอไว้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแล
แถวยาวมากค่ะ
กระเป๋าของท่านด้วยนะคะ
นี่ แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ ดูแลตลอดนะคะ จัดการให้ อยู่ในความระเบียบ ยังนะคะ ยังไม่จบนะคะ นี่ ยังนะคะ เรายังไม่ถึงหัวแถวนะคะ คุณผู้ชม ไปค่ะ นี่สวัสดี
อย่าลืมนะคะ
นี่ค่ะ ยังนะคะ
ดูแลความปลอดภัยของกระเป๋าสตางค์ของทุกท่านด้วย
ยังไม่ถึงค่ะ อันนี้คือ3 แถวนะคะ
มาแบบมีเงินกลับไม่มีเงิน
พอมาถึงจุดนี้แล้ว 3แถวเลยค่ะ
อันนี้เราช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ
จะอยู่จนถึง2ทุ่มค่ะ
เราช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ เราอยากให้ทุกคนดูแล กระเป๋าสตางค์ของตัวท่านเองนะคะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะจริงๆ เราไม่รู้ว่าจะมีใครแฝงตัวมาเนาะ
โอเคเรียมจะถึงหัวแถวแล้วค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะ ถึงหัวแถวแล้วนู้นคุณพิธาใส่ เสื้อสีน้ำเงินนะคะ คือถ่ายแบบตัวต่อตัวเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมาดูภาพมุมสูงนะคะ ว่าแถวมันยาวแค่ไหน คือตอนนี้ยาวล้นไปจนลงไปถึงลานจอดรถใต้ตึกเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ